ใช้คนให้ถูกกับงาน ผมจะเล่าว่า สิบ ปีก่อน ผมไปทำร้านเหล้าให้คนหนึ่ง เป็นชาวต่างชาติได้เมียคนไทย เขาอยากเปิดร้านเหล้าสไตล์นั่งชิล มีดนตรีสด ให้ผมออกแบบและก่อสร้าง ผมจบป .หก ผมจะไปทำเหี้ยอะไรได้ แต่ผมใช้ connection ผมให้สถาปนิกออกแบบ ผมหาผู้รับเหมามาให้ พอร้านเสร็จ ผมก็หาผู้จัดการที่มีประสบการณ์มาบริหารให้ ผมหานักดนตรีเปิดให้มาออดิชั่น ผมหาพ่อครัวมืออาชีพให้ ทำให้ทุกอย่างเหมือนเป็นร้านของตัวผมเอง แม่งเอ้ย ปังตั้งแต่เดือนแรก วันธรรมดาเต็มตั้งแต่สองทุ่ม วันศุกร์เสาร์สี่สิบโต๊ะเต็มตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันตีสอง รายได้เดือนหนึ่งหลายล้าน แค่ หกเจ็ด เดือนมั้ง คืนทุนละ ทุกอย่างครบองค์ประกอบ ร้านสวยนั่งสบาย บริการดี ดนตรีเพราะ อาหารอร่อย ทุกอย่างลงตัว ผมก็ปล่อยมือจริง ๆ ผมปล่อยตั้งแต่เดือนแรกละ เพราะเชื่อมือผู้จัดการที่อดีตเป็นนักเที่ยว เขารู้ลูกค้าต้องการอะไร และเก่งเรื่องการแก้ปัญหา หนึ่งปีผ่านไป ไอ้สัตว์ เจ๊ง สาเหตุมีดังนี้ เอาญาติมาทำมาเสือก พ่อครัวเก่า เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน ให้เขาออกเพราะแม่เมียบอกเสียดายเงิน จ้างแม่ สองหมื่น พอ เดี๋ยวแม่ทำให้ ผู้จัดการ สองหมื่นห้าพัน เอาน้าตัวเองมาทำให้ สองหมื่น นักดนตรี เอาน้องๆ หลานๆ เอาเพื่อนๆ มาเล่นแทน จ่ายน้อยกว่า ประหยัดกว่า สุดท้าย อาหารรสชาติเปลี่ยน หมาไม่แดก ร้านระบบรวน เพราะผู้จัดการทำหาอะไรไม่เป็น กดเครื่อง พี โอ เอส ยังไม่เป็น สั่งงานเด็กๆ ไม่ได้ นักดนตรีนี่หนักเลย ร้านอื่นเล่นเรียกแขก ร้านนี้เล่นไล่แขก เลิกร้าน แม่ตัวเองทำกับข้าว กลับไปกินบ้านทำเลี้ยงพนักงาน น้าตัวเองเปิดเบียร์กิน ไม่ลงบิล ลงก็ลงไม่ครบ แดกหกขวด ลงสามขวด ชวนเด็กเสิร์ฟแดก เสียงาน ทุกอย่างพังพินาศในเวลา หนึ่งจุดหก ปีเท่านั้นเอง เพียงเพราะใช้คนไม่ถูกกับงาน เอามืออาชีพออก เอามือสมัครเล่นมาทำ ร้านนี้ถ้าเปรียบเป็นเรือลำหนึ่ง เจ้าของเรือเสือกให้กัปตันออก แล้วเอาคนขับแท็กซี่มาขับเรือ เป็นไง แม่งพาเรือชนโขดหิน ตายยกลำ หลายคน หลายร้าน หลายบริษัท แม่งเจ๊งก็เพราะแบบนี้เลย ครั้งนั้นผมได้เรียนรู้เรื่องการใช้คนนี่แหละ สิริทัศน์ สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที